แล้วก็ หนูก็มาเอากระเป๋าแล้วหนูลากไปแล้วทุกคนก็จะบอกว่า ไปไหน นะคะทุกคนหลับสบายแต่ว่าได้ยินเสียงกระเป๋าแกก็ไปไหน นี่ไม่ต้องพูดอะไรแต่ไม่ต้อง acting อะไรนะไม่ต้องพูดอะไรนะ แล้วก็จะลากันกอดกอดกอด แล้วครูใหญ่ก็จะเข้ามาบอกจะไปไหนเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไม่ต้องไปไหนหรอก แล้วก็ครูใหญ่ก็บอกมานี่มานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่ มานั่งนี่ แล้วทุกคนก็มานั่งนี่แล้วครูใหญ่ก็บอกว่านี่ก็จะเข้า finale ค่ะอยากจะทำอะไรที่เคยคิดว่าแกจะพูดนะแต่ทำไม่ได้แรงใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะระอาและครูอื่นๆเนี่ยก็จะร้องทลายดวงใจช่วยกันฝันฝ่า หันหน้าเข้ามาร่วมใจหลายกำลังรวมกันแล้วยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ แล้วครูก็บอกว่านี่จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไปทำอะไรได้ดังฝันไฟถ้าเราร่วมใจจุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราตามปามปาม จะไปดวงดาวนะทุกคนก็จะลองจะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป แต่เราคิดว่าคนเดียวอาจจะเจอทางไกลอาจจะดูก็เคี้ยวเดิน หากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง ถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างหนูจำไว้นะ musical เนี่ยจนว่าถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างมันร้องไม่ได้นะคะถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวคำว่ามืดให้รู้สึกมันมืดอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ ตามปามปาม มันจะเข้าไอเนี้ย จับมือไว้ไอเนี้ย
จับมือไว้
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันมันไม่ใช่จังหวะนี้ค่ะ มันไม่ใช่มันจะเป็นบรอดเวย์
เป็นสวิง เป็นบอร์ดเวย์จุด
เลย ค่ะ
ครับ
จะไปด้วยกัน แม้จะมีวันจะพรากไป ทำอะไรแต่เดินไป เนี่ยเวลี่บรอดเวย์นะแต่ไม่ต้องยกสูงนะแค่นี้พอแต่เท้าต้องเท้ากัน เท้าต้องเท้ากันเป๊ะทั้งครูทั้งลูกศิษย์แล้วต้องก็เด้งร้องด้วย จุดหมายที่ฝันกันไว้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 
จุดหมาย
คงไม่เกินมือเรา
ประมาณ5 นาทีเดี๋ยวบอกให้
จบ
นะ
ไม่ได้หยุดกันเลยนะเนี่ย
คล้ายๆไอ้นิวยอร์กนิวยอร์กอะ
ถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้เธอก็ไปเขียนฉากวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็มาเขียนฉากมาคิวจะเยอะมากนะเรามีเวลา2 วันทำงานนะลูก วันที่3หนูซ้อมไม่คล่องวันที่4หนูเล่นแล้วนะ
เดี๋ยวผมขอเสานิดนึงครับ
เล่น
มาเช็คคีย์ลูกแป๊บนึง
ค่ะ
ได้ครับ
เล่น คีย์แผ่น
B flat นะครับใช่
คีย์แผ่นป่ะ
ครับ
เช็คมาเป็น B flat เหรอ
จริงๆก็ B flat ใช่ไหมครับ
ลองดู
นะครับ
อ่ะลองร้องเลย พัก
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกล อยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไร มีเรื่องราวมากมาย
ให้เขาหลับให้เขาหลับ
ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ
พักตรงนี้
พักตรงนี้
ดีกว่านุ่มนวลลูกเหนื่อยมานานกับความสับสน
วุ่นวาย นอนจะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
เดินออกจากฉากไปเลย ค่ะต้องให้มูดมันลีดออกไปจากฉากเลยแล้วก็ไปลากระเป๋าแก๊กแก๊กกับเพื่อนก็ไปไหน เนี่ยนะเพื่อนก็หลับก็ฟรี นะเพราะฉะนั้นหนูต้องเหมือนเพลงให้เด็กหลับนะพักตรงนี้ดีกว่า แต่จะรวบใจของเขาเนี่ยนะคือแบบถ้าจะรักคนไหนจะพิเศษคนไหนจะเลิก หมอนวดลูกดาดาดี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  ดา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 ร้องสบายลูก ค่ะแต่มันจะมี emotion ยังไงก็ไปเรื่องมันเหมือนกับว่า เขาก็ทำให้เขาสบาย แล้วเดี๋ยวไปแล้วแต่ไม่อยากให้เขารู้เราจะไป นะทำให้เขาสบาย แล้วเราก็จะได้ไปแบบ เขาจะได้ไม่รู้ไม่ได้เห็นเราไปแต่ว่าเพื่อนก็เห็นน่ะเพราะเพื่อนไม่ได้หลับจริง
โอเคครับ โดยรวมๆโอเคแล้วครับ
ค่ะ
พี่ แล้วเพลงจับมือไว้ตรงที่ครูเล็กบอกครับจังหวะแบบนั้น จะเต้นยังไงครับผมไม่ได้ไปทำโชว์
ก็เหลือเดี๋ยวจะทำดนตรีต่อครับครู
จังหวะ
ตรงจับมือไว้ก็อย่างที่เราซ้อมมาตอนเช้านะครับ
เดี๋ยวแบบก็คือแบบ
พักตรงนี้
ตาม feel เลย ใช่แต่ตาม feel ใน on beat ครับแบบเดี๋ยวพี่จะทำให้มันช้าหน่อย
พักตรงนี้ ดีกว่า
นาดีนาดีนาดีนา อะไรประมาณนี้
ช้า
ครับ
ให้มันแบบสบายอ่ะแล้วปลอบโยนอบอุ่น นะคะขอเป็นแล้วเพราะว่าเราจะเป็นยุ่งกันมาเยอะแล้วตรงนี้จะเป็นอะไรที่อบอุ่นปลอบโยน
แล้วเพลง จับมือไว้อะครับ
จับมือไว้ก็คุยกับครู Tao แล้วค่ะเมื่อเช้า
ครับ
ค่ะ แต่ที่จะมี ที่
ครูจะลองอีกทีไหมครับจะลองอีกทีให้เด็กดูไหมครับ
จริงๆไอ้อันพักตรงนี้มันเป็น music box ได้นะ ใช่เพราะ music box
ตอนขึ้นนะ
ไอ้ตรงพักตรงนี้ครับผมมันเป็น music box ผมว่ามัน ใช่แล้วมัน ใช่แล้วมันก็ใช้เสียงเขาสดๆนิดๆอะไรเงี้ยผมว่า น่าจะแบบ
แต่มันจะยากเหมือนกันจะ control เสียงยากนะ
ไม่นะ
อ๋อเดี๋ยว
ว่าเดี๋ยวเขามีสมาธิ
เดี๋ยวจะ5 วันเนี่ย
ครับผมจริงๆใช่ป่ะผมมีความสุขมันว้าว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 ทั้งเรื่องเลยฮะตรงนี้มันน่าจะดูเป็นแบบพักสบายๆ
พักตรงนี้ ดีกว่า เนี่ย
หยุดและพักให้คลายหาย
หาเสียงแบบ
คีย์ไหว
ลมๆหน่อย breathy
สายลมไว้
มันต้องใช้เสียงวิกมัน
ช่วยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกล อยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไร
ลมๆหน่อย
มีเรื่องราว มากมาย ที่
ร้องตรงๆเลยลูก
เราเข้าไป พบเจอ
อันนี้ก็มีสตริงคอมาหน่อย
ทีนี้
มีต้นไม้
เริ่มมีจังหวะขึ้นมาหน่อย
ครับ
เรานอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน
ยืนนิ่งๆยืนร้องนิ่งๆอย่าเดินลูก
แท้จริงใจ
อบอุ่นทาราทีลาดา
นี่มันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอน ให้สบาย
แล้วมีเสียง นะเดี๋ยวใครช่วยกลนหน่อยเดียว
ตามทาง
นี่มันจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
ได้ครับ
เอามีดนตรีขึ้นตอน
มันจะเป็น contrast กันระหว่างความรู้สึกที่เศร้าหมองกับความรู้สึก
ใช่ครับถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ยครับเล่นได้ครับแต่ว่าตอนนี้พออัด backing track มาคือไม่เห็นหน้ากันนะครับก็เลยต้องถาม
ไม่เป็นไรหาถึงบอกต้องมาเจอทำกันอย่างนี้ไง
ครับ
ค่ะค่ะแต่นี่ก็เดี๋ยวขอเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไปแล้วดนตรีมันจะใส่กันมาเรื่อยแล้วเดี๋ยวพวกนี้มันจะเล่นคลอกฟีอะไรต่างเงี้ย มันจะแบบมันจะมีอารมณ์เศร้าที่แบบมันก็ขำน่ะ จะมีมันก็จะเป็นมีนี่มี musical ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเศร้าไม่เศร้าจัด เศร้าแล้วต้องแอบมีตลก ตลกแบบธรรมชาติมนุษย์
ต่อนี่เลยใช่ไหมครับไม่ได้พักไม่มี
นิดนึงครับช่วงหนึ่งอึ๊บหนึ่ง
ครับ
จริงๆพักตรงนี้เดี๋ยว นอนเถอะนอนให้สบายตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทางแล้วก็แดนี่แดนี่แดนี่แด
หลังจากฮุกอะครับ
หลังจากฮุกไปต่อเลยครับ
ต่อเลยใช่ไหม
ครับ ลิดนิดเดียวดึงจังหวะนิดเดียว
ให้ดึงให้นิดนึง
ครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อ class dance เลยหรือเปล่า
อ๋อไม่เดี๋ยว dance มาจอยกันตรงนี้
เดี๋ยวจอยกันเลยลูก อยากจะเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ
อยากเปลี่ยนเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน
ถ้าจะเปลี่ยนเป็น class dance ก็เดี๋ยวมาตรงเนี้ยเดี๋ยวเราให้ไป ให้หนูไปเขาเรียกอะไร
คือไปเป็นโนขึ้นมา
เด็ก
ๆครับ
จะไปเปลี่ยนเสื้อไปอะไรก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวหนูครูให้หนูสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วกันครึ่งชั่วโมงหนูกลับมาตรงนี้
คลาสนั้นต้องเปลี่ยนเสื้อ
คือมันไม่ใช่ class dance มันจะอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้มันไม่มีคลาสอะไรแล้วเพียงแต่ครูมาแต่ไหนเพราะเดี๋ยวครูนิวมาก็จะมา
week นี้เราเป็น musical week
งั้นไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหม
ไปเปลี่ยนก็ดีลูกมันจะได้ทะมัดทะแมงหน่อยเพราะชุดนี้มันไม่ทะมัดทะแมงเลยเดี๋ยวเราจะเริงระบำกันละ ไปเปลี่ยนเสื้อมา
ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุด
แล้วมาทำตัวให้กระฉับกระเฉง
เล่นเปียโนเลยดีแฟนก็ได้
โอ้ยเดินกันใกล้ตายเลยคณะนี้
เลยครับอันนี้ของต้นตอนจบจะเป็นเหมือนแบบค่อยๆเฟดลงใช่ไหมครับ ไอ้ตรง ไม่รู้จะมีใครไหม แล้วก็ที่ เจ้า เธอแล้วก็ลากไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ จะได้ลองไปซ้อมดู
จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องวางบทแล้วลูก นะแล้วเดี๋ยวถ้าหนูติดเราจะคอยบอกเนื้อให้
ตอนดู Kacha ร้องเพลง
ทุกคนค่ะขอซ้อม1 2 3ก่อนค่ะวันนี้จะร้อง1 2 3ค่ะโซโล่ยังไม่พรุ่งนี้จะเป็นโซโล่ค่ะวันนี้ขอ1 2 3ที่เป็น
จะไม่จำเนื้อเพลงรวมไม่ได้ก่อน
เนี่ยบ้านยังไงก็บ้านเรากับ
เอาอะไรมาแรกก็ไม่ยอม
อาจเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ3เพลงค่ะวันนี้ขอ3เพลงก่อนค่ะ ไปครูให้ครึ่งชั่วโมงแล้วท่องกลับมาได้เลยนะเพราะเดี๋ยวต้องวางบท
จะท่องเนี่ย อ่ะค่ะเป็นเสื้อ
เราว่า F พุ่งกว่า
พุ่งกว่า
ของเราไม่ลดคีย์อ่ะ ลองได้แหละ
พักตรงนี้ดีกว่าจะนวดใครบ้างเนี่ย ใครจะนวดขาบ้างบอกมา
ไม่เอาไม่เอา
ใครจะทำท่านี้
ขอเบาๆอ่ะขอแบบไหล่อะไรเงี้ยแขนอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอา
คอชอบนวดป่ะ